เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงกับนายเด่นชัย นายเด่นชัยเป็นคนชอบเข้าวัดทำบุญอยู่เป็นประจำ อยู่มาวันหนึ่ง นายเด่นชัยได้ขับรถตู้ไปทำธุระที่เทศบาล ตำบลนาหนาด ในขณะนั้น นายเด่นชัยได้ทำธุระเสร็จแล้ว จึงเดินไปที่รถ ทันทีที่เดินไปถึง ก็รู้สึกตกใจอย่างบอกไม่ถูก และก็แปลกใจเป็นอย่างมาก ที่อยู่ๆ ก็มีพระสงฆ์กับญาติโยมและแม่ชีนั่งอยู่ในรถ และกลุ่มคนดังกล่าว ก็ได้ให้เด่นชัยขับรถไปส่งที่สำนักปฏิบัติธรรมแห่งหนึ่ง นายเด่นชัยจึงขับรถออกจากเทศบาลตำบลนาหนาด มุ่งหน้าไปตามถนนนาหนาด ไปยังอำเภอนาแก และก็ได้ขับรถไปยังถนนในหมู่บ้าน ผ่านบ้านโพนดู และก็ได้ขับรถไปตามถนนในหมู่บ้าน ตรงไปยังอ่างเก็บน้ำนายาง ตำบลพุ่มแก จังหวัดนครพนม เส้นทางที่ได้ขับรถไปนั้น จะต้องผ่านวัดล้าง และป่าช้าของหมู่บ้าน เส้นทางขรุขระ และเป็นหลุมเป็นบ่อ หลังจากที่ขับรถมาได้สักพัก นายเด่นชัยก็รู้สึกแปลกใจที่คนในรถไม่ได้พูดกันเลย เอาแต่นั่งเงียบมาตลอดทาง แต่ตนก็คิดขึ้นมาในใจว่า คงจะเป็นเพราะว่านักปฏิบัติธรรมจะต้องสำรวม จึงไม่ได้พูดคุยกันเสียงดัง หลังจากที่ได้ขับรถมาประมาณเจ็ดกิโลเมตร อยู่ๆ ก็รู้สึกเหมือนรถกำลังดิ่งไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว จนควบคุมไม่อยู่ และจู่ๆ รถก็ขับไปต่อไม่ได้ เหมือนล้อหน้ามันกำลังตกอยู่ในหลุม หรืออะไรสักอย่าง ในตอนนั้นเด่นชัยก็รีบลงจากรถไปดู ทันทีที่ลงไป ก็เห็นล้อหน้ามันตกอยู่ที่ขอบคลองระบายน้ำ และทันใดนั้นเด่นชัยได้หันกลับไปมองที่รถ ซึ่งก็พบว่าภายในรถไม่มีใครอยู่เลย ในตอนนั้นเด่นชัยก็รีบโทรหาญาติ ญาติก็ได้ตามมาเจอ และในตอนนั้นทำให้เด่นชัยรู้ว่าตนเองขับรถเข้ามาที่อ่างเก็บน้ำนี้ได้อย่างไร เพราะที่นี่ไม่ได้ทำไว้ให้รถวิ่งผ่าน และก็เป็นสันเขื่อนสูง แต่โชคดีที่รถไม่ได้ตกลงไป และพอหันไปดูบริเวณรอบๆ ก็พบว่า มีสำนักปฏิบัติธรรมร้าง หลังจากนั้น ญาติพี่น้อง และชาวบ้าน ที่อยู่บริเวณแถวนั้น ก็ได้ช่วยกันนำรถมายกรถตู้ขึ้น และเหตุการณ์ในครั้งนั้น ทำให้เด่นชัยเชื่อว่า เรื่องที่เกิดขึ้น เป็นเรื่องของสิ่งลี้ลับ และเด่นชัยก็ยืนยันอีกว่า ตนเองไม่ได้เมาจนขาดสติ และเรื่องนี้ก็จบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ